ร้านแต่งน่ารักมากประหลาดประหลาดมากๆอ่ะเพิ่งเคยเจออ่ะ
เอาไปพูดถึงมั่งก็ได้นะ
ได้เลยได้เลยเสน่ห์กรนะฮะโอเค
ถ้าอยู่จะถ่ายรูปทั้งวันเราจะเซลฟี่กันทั้งวันเลย
มั่นใจนะ
ใจ
คิดดีแล้วนะ
ดีเลย โอ้ คนสุรินทร์เหมือนกัน
เอ้าโอ้ซอกกราวมาเดี๋ยวถ่ายให้
ชอบกาว
ซอกกราวเดี๋ยวถ่ายให้
นี
เอางี้เนี่ยเดี๋ยวเซลฟี่ให้ขอบคุณหลายๆค่ะ
่ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆเฮ้ยร้านนี้เขาแปลกดีนะ
ได้
เฮ้ยเป็นร้านตัดผมที่แปลกมากเลยเดี๋ยว
ไหน แปลกยังไง
คือการตกแต่ง นี่ก็ประหลาดเลยนะแล้วข้างหลังมีคาราบาวเท่นะ เหมือนผับอ่ะ เหมือนแบบบาร์เรเก้น่ารักอ่ะน่ารักถ้าผมยาวนี่ผมจะมาตัดเลยนะเนี่ย
ขอช่วงสั้นๆขอช่วงสั้นๆขอช่วงสั้นๆอ้าว
เอาวิดีโอ ไปแล้วนะเลยขอบคุณมากเลย
ก็เป็นกันเองดีมากเลยตัวจริงเขาหลอกกว่าในนั้นอีก ขอบคุณครับ
เฮียครับสวัสดีครับ เฮียจะรีบไปไหน
เวลาเขาอยู่แล้วไม่ถ่ายมาเอาเซลฟี่มา
เฮียคุยกับแม่ผมหน่อย
แม่จ๋าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เจอตัวมันเป็นเลยแม่โอ้โห
แม่
ไปดูจังเลย อยากไปดูเล่นจังเลย
โอ้
ซื้อบัตรไม่ทัน
บัตรมันหมดแล้วเดี๋ยวรอดูทางทีวีนะใน YouTube นะ
ค่ะ
มีเลขเด็ดไหมจะเอากลับไปฝากแม่ผมเลขเด็ดมีไหมขอ3ตัวขอ3ตัวแล้วพูดมา แล้ว
303
303ถ้าไม่ถูกเดี๋ยวจะมาหา
คนเพชรบุรี
อยู่เพชรบุรี
พี่โน้ตขอถ่ายรูปหน่อยได้ไหมครับพี่แม่เดี๋ยวต้องถ่ายรูปกับเฮียก่อน
ได้
ขอบคุณมากครับเฮียติดตามผลงานเฮียตลอดเลยนะครับ
ยินดีครับยินดีครับ ขอบคุณมาก
ผมฝันว่าครั้งหนึ่งว่าจะพาแม่ไปดูเดี่ยวเฮียแต่ผมยังไม่มีโอกาสเลยจองตั๋วไม่ทันสักที
ดูได้ละดูทาง YouTube นั่นแหละง่ายๆไม่ต้องเปลืองตังค์303นะเดี๋ยวแทงตามแม่คุณอ่ะ
ดม
ที่ผมพูดว่าจะไม่ลงการเมืองเมื่อเช้านะ
ลงโพล่านี่แหละค่ะ
ผมพูดเล่นผมพูดเล่น
เออ
ผมอยากช่วยพี่น้อง
โอ้
คงต้องแล้วล่ะ เพราะว่า แนวโน้มมาดี
อันเนี้ยใช่
ผมมีรัฐมนตรีผู้ช่วย
ครับ
ห้วยไร่
โอ
ตระกูลห้วยไร่แล้วยังได้ตระกูลนำโชคมาอีก
้ เออ
โอ้ยร้านจะอยู่ซ้ายมือ
ตรงนี้เลย เนี่ยได้กลิ่นมาละ อีกนิดนึงข้างหน้านี้เลย
โดยปกติแล้วเนี่ยนะครับ
ครับ
เฮียเป็นคนที่แบบชำเลืองตาก็รู้ว่าร้านไหนอร่อย วันนี้เขาเลือกมาที่นี่ครับปอขาหมู
ผมบอกเลยว่าร้านนี้ ถ้าโดยรูปร่างหน้าตาผิดฮวงจุ้ยแน่นอนทรงนี้คือ ไม่ได้ ข้าวขาหมูไม่ควรทำแบบนี้นะฮะทรงนี้ไม่ได้เลยครับแต่ว่าเดี๋ยวมาดูข้างในแล้วกันนะฮะ สวัสดีครับ ทุกอย่างผิดหมดเลยครับ
เหมือนเบเกอรี่เนาะอยู่ข้างนอก
ใช่ เอ้าแล้วไหนขาหมูเจลลี่อะไรอย่างเงี้ยฮะที่เขาโฆษณายังมีไหมฮะ
มีค่ะ
อ๋องั้นเราอยากมาลองนั่นนะฮะเอ้ยเราสั่งรวมไหมแล้วเรามากินแล้วเอาคากินะ
ได้
ค่ะเป็นจานใหญ่ไหมคะ
จานใหญ่เลยแล้วก็
เอารวมขาหมูด้วยไหมรวมได้
ใช่ใช่รวมขาหมูค่ะรวมขาหมู คากิแล้วก็เจลลี่มาอีก ไข่ด้วยจัดมาเต็มเลยจัดมาเต็มเลยมีอะไรจัดมาเลยเอาละผ่านข้างหน้าได้บอกตรงว่าไม่โดน แต่พอมาแถวๆนี้อัธยาศัยคนขายนี่ดีขึ้นมาอีก 20% ฮะผมเดาว่าแต่ก่อนไม่มี ประตู กระจกนี้แน่นอนใช่ไหมฮะแต่ก่อน
เปิดเข้าเปิดออก
อันนี้เพิ่งมาทำใหม่แล้วแต่อันนี้คือร้านที่ตั้งอยู่เดิมใช่ไหมครับ ย้ายมา
ใช่
ย้ายมา นี่ใครสั่งฮะ
อันนี้คือสั่งยกขาค่ะ
โอ้แล้วก็แยกน้ำไปนี้ต่างหาก คนนี้ทำงานคล่องมากเลยนะทำมากี่ปีแล้วคะ
ตั้งแต่ร้านเปิดค่ะ
ตั้งแต่ร้านเปิดเป็นพนักงานดีเด่นเลยนะครับผม
ขอบคุณค่ะ
คุณทำไปแล้วผมก็จะนวดให้คุณนะครับ นี่คือขาหมู เจลลี่นะครับคุณนายฮะอันนี้มันแข็งเองหรือว่าเราต้องใส่
เราต้องแช่ตู้เย็นค่ะ
อ๋อโดยที่ไม่ต้องใส่อะไรเพิ่มไปเลยไม่มีเจลาตินอะไรเพิ่มไปเลยนะฮะ
ใช่เลยค่ะ ไม่มีค่ะ ก็คือแบบเอาไปแช่ตู้เย็นธรรมดานี่เองค่ะแล้วก็จะเป็น
อันนี้ original เลยนะครับ
ในสายตาของชาวศิลปะเห็นไปแล้ว
ผมรู้สึกว่าเอาไปสร้างสรรค์ในรูปทรงที่หลากหลายได้มากกว่านี้
เช่น
ไม่พูดดีกว่า ไม่เป็นหมีเป็นหมูเนี่ยหรอปะทำเป็นหน้าหมูอย่างเงี้ยตอนนี้นะถ้าเอาด้านหน้าตาก่อนนะเริ่มดีขึ้นมาอีก 20% ละจานเจอเนี่ยผมชอบมากการทานอาหารร้านต่างจังหวัดเนี่ยจานที่ไม่เหมือนกันเนี่ย ต่างมาต่างที่ต่างทางการที่ไม่เข้าชุดอะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนี้เป็นเสน่ห์เอ้ยนี่คือมะพร้าวอ่อนเป็นสิ่งที่ตั้งแต่กินขาหมูมาจนโตมาเนี่ยไม่เคยเจอเลยนะ
ใช่
อันนี้เป็นสูตรพิเศษหรือว่าความผิดพลาดครับเนี่ยมะพร้าวอ่อนฮะ
เวลาเราใส่เนื้อมะพร้าวลงไปเนี่ย ความมันแล้วมันจะทำให้เราไม่เลี่ยนค่ะ
ไม่เคยอันนี้ยังงงอยู่อันนั้นก็กำลังปรับตัวอยู่ ไม่ได้ยากเกินเข้าใจนะแต่ว่าเผอิญมันไม่เคยสูตรตรงข้ามกับแม่ผมเลยคือแม่ผมจะติดหวานหน่อย
อืม
อันนี้ติดเค็ม แต่เค็มไม่มาก
อืม
นัวนัว
เลี่ยนไหม
ไม่เลี่ยน ไม่เลี่ยนนะแบบนี้ไม่เลี่ยน
อันนี้ดีกว่าไฮไลท์ไฮไลท์
ลองเนี่ยลอง เห็นในรายการญี่ปุ่นเวลาเขาจิ้มอาหารแล้วมันจะสั่นหน่อยๆให้ดูน่ากิน
อ๋อ ก็คือคนถือก็ต้องเป็นพาร์กินสัน
เอาเนี่ยผมมาลองอันนี้
ต้องจิ้มกับจิ๊กโฉหรือเปล่าหรือว่าต้องกินเปล่าๆก่อน
เดี๋ยวลองกินเปล่าๆกันนะ
นี่เราถ่ายตอนหน้าร้านตอนเคาน์เตอร์เรา
อร่อยเลยอันนี้อร่อย อันนี้อร่อยอันนี้อร่อย ลองมั้งเนี่ย ได้เลย อันนี้แนะนำ นะ ดูหน้ามันก็รู้ดูหน้ามันก็รู้ว่าอร่อย
มันสดชื่นมันเค็มแล้วพอมันได้จิ๊กโฉเข้าไปเนี่ย
มันมาตัดรสกันพอดีเลย
เพี้ยเลย
อันนี้แนะนำ
recommend เลย
อันนี้แนะนำเลยมาแล้วไม่สั่งเนี่ย ถือว่า เสียชาติเกิด แรงไป ถือว่าพลาดถือว่าพลาด
เดี๋ยวเราสัมภาษณ์เฮียไหมคะ
อ๋อเอาสัมภาษณ์เฮียก็ได้โอเคได้
รีบเปล่าคะไม่ได้
ไม่รีบเพราะอยากรู้จริงฮะอยากรู้จริงเฮียจะมาอีกกี่ชั่วโมงฮะ
จะจอดรถอยู่แป๊บหนึ่ง
โอเคได้ อันนี้ผมว่าผมให้เป็นพระเอกของร้านนี้นะ อันนี้พระรองแล้วกัน ยังไม่พูดถึงพวกซุปนี่นะครับ แล้วก็ต้องมากินคู่กับนี่ครับมันโถ มันโถก็นึ่งใหม่ๆส่วนที่ดีที่สุดของมันโถก็คือส่วนนี้นะฮะผมก็จะให้น้องผม
ครับผมว่ากิน
นะครับฮะ มันย่อยได้ไปอะไรมากมาย เอ้ยอันนี้ดีเลย อันนี้ดีอันนี้ดีอันนี้ดีผมว่าผมเริ่มเข้าใจว่าทำไมเขาขายรวมๆพวกนี้มันเกื้อหนุนกันรสชาติมันเกื้อหนุนกันเลี่ยนจากอันนี้มาเจอขมอันนี้อะไรทุกอย่างเนี่ยนะ มันแปลกๆดีนะเอาวันร้านนี้ไม่ผิดหวังนะฮะ
ผมต้องการวิตามินบีนิดนึง
สรุปมันมีวิตามินไหมวะเนี่ย
มี
อันนี้ที่อ่านมาเมื่อวานอันเนี้ยมี อย่างน้อยเราก็รู้เรากินแล้วเรามี
อันนี้มี
แต่เฮียนี่หน้าตา สมกับขายข้าวขาหมูจริงๆนะ
สวัสดีครับ
เฮียปอคือชื่อเฮียเหรอฮะ
ผมชื่อเป้าครับ
อ๋อเฮียเป้า เฮียเป้าขายมากี่ปีแล้วฮะ
ร้านขาหมูนี่เปิดมาสักประมาณปี 36 37 ก็26 ปี
เฮ้ยเท่ากับผมเดียวเลยนะ ตอนแรกเห็นหน้าร้านรู้สึกเลยว่ากูพลาดละไม่เหมาะจะเป็นร้านข้าวขาหมูเลยเดินเข้ามาประตูเหมือนมินิมาร์ทบรรยากาศข้างในเหมือนโรงอาหารไม่อร่อยแน่นอนอ่ะ ดูทรงแล้วแบบข้าวขาหมูไม่มาอย่างนี้แต่ว่าพอผมโดนไอ้ขาหมูเจลลี่ไปนะเฮ้ยไม่ธรรมดานะนี่อยากเจอเจ้าของเลย อันนี้ร้ายมากเลยอ๋อแล้วเวลาคนซื้อกลับบ้านไปอ่ะ
ก็ใส่น้ำแข็งให้เขา
เขาเหมือนไอติมเลยนะ
เหมือนไอติมใส่น้ำแข็งให้เขา
เหรอฮะเมื่อกี้ที่ครอบมาเมื่อกี้อันเท่าไหร่ฮะ
59
อยู่กรุงเทพขายได้100
ใช่ใช่ใช่ กรุงเทพ200ก็ยังมีคนซื้อนะหมายถึงถ้ารสชาติแบบนี้นะ
โอ้นี่ขนาดนั้น
ไม่อร่อยจริงอร่อยจริงทุกคนกินแบบเฮ้ยเราไม่ติดพวกผมนี่จะไม่ใช่รายการอวยนะผมกินอะไรไม่ชอบก็ไม่ชอบอ่ะ
เมื่อกี้เขาน้องโทรบอกยังอยู่บ้าน
อ๋อแล้วฮะ
รีบวิ่งออกมา
บ้านอยู่ไกลไหมฮะ
สัก10 กว่าโลจากนี้
โอ้แล้วฮะแล้วก็บึกมาเลยนะฮะ
รีบมา
เกียรติครับเป็นเกียรติครับผม
กลัวโอ้ยผมก็เป็นเกียรตินะผมก็ดีใจคุณรถมาผมก็รีบมาดีใจได้เจอ
ดีครับยินดีครับขอบคุณมากครับขอบคุณที่ทำของอร่อยอร่อยให้กินนะครับ
เพราะว่าถูกใจมาตั้งแต่เราเป็นวัยรุ่นละ เห็นตั้งแต่ตอนอยู่พุทธกาลเลย
ใช่ใช่ใช่ผมกับเขาถ้าเทียบกันก็คือเหมือนเราเริ่มชีวิตมา พร้อมกันนะเขามาทางสายนี้ผมมาไปอีกสายหนึ่งเริ่มทำขาหมูตอนเมื่อ
แล้วก็
26 ปีที่แล้ว
ผมทำเดี่ยวไมโครโฟนเมื่อ 26 ปีที่แล้วเวลาเราทำอะไรมานานๆมันก็จะเขาเรียกว่าเกิดตกตะกอนทางความคิดทางทักษะที่เราทำมาเรื่อยๆนะ
ชื่อเหมือนพ่อผมมีต่างหาก
วะ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับลงไป
คราวหน้ามาโคราชก็ได้รู้นะ
ต้องมาคราวนี้จะได้บอกใครได้ละว่าเฮ้ยมาโคราชกินอะไรอะไรเงี้ยมันก็มีแหละที่คนแนะนำไปกินนะก็เป็นอาหารอีสานนู่นนี่นั่นก็ไม่ผิดหวังแต่ว่าใครอยากจะแตกต่างหน่อยนะคุณต้องมาโดนข้าวขาหมูร้านนี้นะฮะโดยเฉพาะหมูหนาวอยู่ตรงข้ามธนาคารออมสินนะครับมาไม่ถูกก็ แล้วแต่นะฮะของอร่อยเป็นเรื่องต้องดิ้นรนนะครับ
พี่โน๊ตแม่จะซื้อมาให้แฟนแฟนไม่ต้องกินแล้วให้พี่โน๊ต
โอ้ หัวเขาอดนะฮะ ผมมาของหัวเขา
แฟนแฟนไม่ต้องกินแล้วพี่โน๊ตกินแทนเนาะ
รักจังเลยหัวอดเลย